จะมานั่งเฝ้าฉันทำไม
สวัสดีครับทุกคนเอาไปใส่ไอ้
ไม่ปลาแดก
เดี๋ยวไปได้เอาให้ก็ได้เอา
เออเอามา
ว่าบ่ม่วน
ปลาแดกชูรสแล้วก็ ชูรสนี้เนาะเมื่อวานมันนัวไปหรอก น้ำตา
น้ำตาลด้วย
อันดับแรกอย่าเพิ่งใส่
ให้ยังไงนะ
อย่าเพิ่งใส่ชูรสต้องตามแล้วซิมเบอร์กันก่อน
ไม่
น้ำตาลนี่
ประเดี๋ยวขวด
มันอยากปรุงหลายแล้วเนาะ
มันนี่จานก้ามาเยี่ยม ห้องอัด
สวัสดีครับ
ห้องอัดดูหน้าแก่ครับผม
ติดต่องานได้ครับ
ห้องอัดต้นกล้าสตูดิโอ มันนี่ไอเดียมาตำหมักหุ่งให้กิน
โอ้ สุดยอด
เออ
แซ่บ
นึกว่า
ไก่ทอดบ่าวเบียร์
ห่วย
แม่
แซ่บแซ่บ
ทอดไก่ให้กิน ตัวซับผู้ใดอ่ะ
กินวันนี้เป็นยังนะ
หืม
แบบบางหน้ารีวิวน่ะ
อืม
กินวันนี้ขี้ยันชาติหน้า
เออ
ว่า
ห่วย
โอนเงินให้บ่เบียร์ไปด้วย
ปรุงแล้ววะเนี่ย ใส่เบิดอ่ะ
บอกแล้วบอก แต่คนที่หัวใจที่เก็บ
โอ้ เป็นไงอาจารย์
ส่งวันที่เจ้าส่งมาเป็นดีกว่า
รสชาติได้ปะ อันนี้มักตั้งแต่มือกองกันเกิดบ้านใหม่มาเนี่ย
มัน โคตรบ่ได้แล้วมันทานจะ
นัวอยู่บ่หรือไง
ส่งมาพิมพ์ สื่อมานำเด้อมันจะชัวร์
ผมว่าซิมเลย
คือเจ้า
ตำมูมีก๋วยเตี๋ยวยำนี่ให้กิน ยำหมูยอ
มานี่เอาแนวคูณมาเนี่ยเด้อ
เออลืมมาใหม่
ไม่เห็นว่าอาจารย์
เอ็มวีห้องไทยมืออะไรวันนี้ <coughs> ถ่ายเพลงแรกกันวะ
ถ่ายพร้อมกันเลยเนาะ
โย ถามเพลง
เบียร์บ่เบียร์หยุด
เป็นตะบูนัวใช่วะ
อืม
โอ้ลืมชิมก่อนไหมปรุงบางอย่างนี่นะ
อืม
ไอ้
ต้อง โอ้
ปรุงมันน้อยมันต้องคนหลาย
บรรยากาศด้านหลัง
โทษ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 
ด้านหลังนี่คือการ์ตูนเห็นไหม
โทษ
ห่วย ได้กินง่ายเนาะตำบักหุ่งนี่
ใช่
ระวังแล้ว
อะไร
โอนอยู่บ่ปีนี้เขาว่าน่ะ
อยากอะไรคือ
โอนในคนนี้โอนนะ
ไปอยู่เรียก
500เหรอ
เขาบอกเลยให้เก็บ100
โอ้ยเก็บไป
อืม
3 บาท 30 บาทพอแล้ว
เนี่ย
ชิมดู
ทำพอ มันปริมาณปลาแดกไว้มันเป็นสูตรใหม่
มาใส่เหรียญสีเข้ม
มาสูตรแล้วเนี่ย
อันนั้น
มันคนละสูตรได้บางสูตรมันกับไทยซ้ำนี่กับ
บักม่วงก็มีแจ่วบักม่วง
ไก่ต้มเนี่ย เพื่อนเอาไก่แล้วมาต้มเนี่ย
เออส้มปลาบุ๋มนะ
ไก่ฝอย
ไก่มา
มันกินได้อยู่บ่กระดูก
ไม่ เออ มันประมาณได้
เออมันกินแล้ว นี่แซ่บไหม
กินมันกินมัน
เดี๋ยวซะ
รสชาติเยี่ยมมาก
เออ เยี่ยมเยี่ยม
เอาบ่
เดี๋ยวแต่อารมณ์
มันนัวบ่
นัวอยู่
บ่แต่บ่ใส่ผงชูรสได้บ่
ใส่บ่ล่ะ ว่าไป
อาจารย์ก็ว่าบ่ให้ใจ
ใส่อยู่บ่เนี่ย
เราจะเอาใส่ผงรสบ่
บ่แม่นย่านผงชูรสนี่มันหลายแล้วอาจารย์กล่าวใส่บ่ล่ะ
บ่ใส่ก็ได้แต่ละ
เอาอาจารย์กล้าพี่
เอาเปรี้ยวบ่ล่ะเรื่องไหน
ยังบ่เปรี้ยวเนาะ
บ่ต้องใช้ หรือบ่ต้องใช้ของ
ก็ได้อยู่
บ่แม่นข่อยว่ายังบ่เปรี้ยวข่อยว่า
อะไร
เออ
ยังความบ่าวเบียร์น่ะ
น่าจะได้เปรี้ยวแต่เปรี้ยวอีกนิดนึง ไม่คิดกลมกล่อมพอดีเลย เขารีบเบิ่งข่าวให้นะ
ลืมถ่าย
เฮ้ยพอดีเลย ไปเอาโทรศัพท์ยายแขกมากำลังโทรถามแล้ว
ก็บ่หาหลายมันจ่อ
<laughs> มันสิเค็มได้บัดนี้น่ะ
ในไก่เฮา อืม กรอบ ข่อยบ่ค่อยกินนะไก่
นี่กระติบข้าวไหม
เอ้าเจ้าอยู่ น้ำไก่เนาะ
กลับมาถึง
คือจังอาจารย์กล้าน่ะอยู่น้ำแดนเซอร์หลายแล้วก็ว่า <laughs>
เอาเปลี่ยนเสื้อผ้าแก้ผ้าจนบ่อยากเบิ่ง แม่นบ่
บ่
จาน ข้อยเห็นมาแล้ว ม่วนแล้ว จนบ่อยากเบิ่งบ่อยากหยังเลย
กินกระดูกลูก
มันเหมือนขาดหยังวะ
อืมแซ่บ แต่ทอดก็แซ่บ
อืม
แซ่บดีเนี่ย
ไก่ทอดกันแซ่บมาแล้ว
กินพอ กินเขาอะ
เอาจานกล้าเจ้าคือทีมเด้อไก่ทอดน่ะ คือบ่กินให้มันเบิดก่อน
รีบข่าวเลยเหรอเตียว รีบข่าวอยู่ในบ้านครับ อืมอืมอืม อืม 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 จำหนึ่งก็อยู่อ่ะเนาะ เอาพักบ่ล่ะ
ไปงาน
ไปเห็นเครื่องเสียงนะลักๆอยู่เลย
นะ ไปงานหลาย
ไปน้ำหมอลำลักๆอยู่
เอาที่โอนหรอบ่
อืม
ดูคือครับ
ไม่ที่โอนอยู่ผม
มานับพี่น้องกินข้าวครับอืม อืม อาจารย์ให้มันกูเลยทิมให้มันกูเลยกระดูกนะ
ที่มันเนี่ย
นี่ทิมให้มันกูเลยเนี่ยมันกูจงใต้เออ กระโดดลงเฟซบุ๊กนะ ที่เป็นแซ่บนะ
เจ้าไทย โฟน8 Plus ให้ มันได้ซูม2 0 6 202
เออ
มันเขาเจ้าว่าผมนั่งเครื่องนะผมเฮ็ด
อือหือ
มันแล้วแบบ มันบ่มีเน็ตเหมือนแล้วมันค้างอยู่หน้าสวัสดีมันอาจารย์
คนละบ่
อืม
สวัสดีครับเลือกภูมิภาค
13มันมาที่มันมีปัญหานะ เพราะว่า11กับ iPhone XR ที่ข่อยใส่มาเนี่ยโอ้นี่สุดยอดเลยอ่ะ อันนี้นะ ตัวนี้เงินสั่งเงินเนาะ เครื่องนี่ใส่คุ้มแฮง ไม่ให้ โอ้เนี่ยมันฮ้อนเลยอ่ะ ตะกี้กินอย่างใส่หมูอยู่
ของผมว่าเครื่องนี้ <laughs> ตั้งแต่อยู่เองที่ผม ผมว่าทนสุดแล้ว
อืม มาเลยพี่น้องเด้อ มาอากาศกินข้าว ชมวิวไปในตัว อากาศเย็นสบาย ก๋วยเตี๋ยวกินอยู่ทั้งหมดนะสองลูก
ส่ำนี้พอดีสบายเรื่อง
ง่ายจังหน่อยอันนั้นบ่
ปีหนึงนะครับโอ้ยได้เฝ้าเอาปะบ่ได้
มา
นี่คือตาม
โอเคดูคลิปนี้ไว้ที่นี่ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ